รถไฟขนส่งสินค้าจากจีนไปยังลาวหลังเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปีที่แล้ว นับจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 1 เดือน ข้อมูลจากศุลกากรนครคุนหมิงเปิดเผยว่ามีการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศคิดเป็นมูลค่ากว่า 1,000 ล้านหยวน หรือราวๆ 5,200 ล้านบาท ศุลกากรรองรับรถไฟสินค้า 153 ขบวนเมื่อนับถึงวันที่ 17 มกราคม โดยปริมาณการขนส่งสินค้ารวมอยู่ที่ 59,500 ตัน และมีการขนส่งสินค้ากว่า 100 ประเภท ซึ่งสินค้าที่นำเข้าสำคัญได้แก่ยางพารา สินแร่เหล็กและถ่าน ส่วนสินค้าส่งออกที่สำคัญชั้นนำได้แก่ผักสด สิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันและผลิตภัณฑ์เครื่องจักรและเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ส่วนการขนส่งผู้โดยสารผ่านขบวนรถไฟจีน-ลาว ทางรถไฟในส่วนที่อยู่ในจีนรองรับรถไฟได้มากถึง 31.5 คู่ในแต่ละวัน ขณะที่จำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจากประมาณ 19,000 คนต่อวัน ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ 33,000 คน และรองรับผู้โดยสารทั้งหมดไปแล้ว 620,000 คนภายใน 1 เดือนค่ะ สำหรับฝ่ายไทยการเชื่อมโยงกับรถไฟลาวจีนจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างรถไฟไทยลาวในการขนส่งสินค้าข้ามแดนผ่านทางรถไฟช่วงหนองคายเวียงจันทน์โดยฝ่ายไทยมีความพร้อมในการรองรับการขนส่งสินค้าซึ่งมีรายงานต่อที่ประชุมครม.ว่าจะจัดขบวนรถได้ถึง 14 ขบวนต่อวันขบวนละ 25 แคร่หลังการเปิดบริการรถไฟลาวจีนก็พบว่าตัวเลขการส่งออกสินค้าผ่านชายแดนหนองคายเทียบระหว่างเดือนธันวาคมปี 2563 กับเดือนธันวาคม 2564 ปริมาณการขนส่งเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวจาก 116,552 ตัน เพิ่มเป็น 304,119 ตัน มูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า 2,000 ล้านบาท จาก 4,600 ล้านบาทเป็น 6,900 ล้านบาท ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบให้พัฒนาย่านขนส่งสินค้าฝั่งไทยลาวเพื่อเชื่อมต่ออย่างไร้รอยต่อในการขนส่งสินค้าข้ามแดนผ่านทางรถไฟช่วงหนองคายเวียงจันทน์มีทั้งระยะเร่งด่วนแล้วก็ระยะยาวค่ะ ในระหว่างที่การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ยังไม่เสร็จการบริหารจัดการให้ใช้ทางรถไฟและการใช้สะพานข้ามแม่น้ำโขงในส่วนของการบริหารจัดการสะพานเดิมจะเพิ่มขบวนรถขาไป 7 ขบวนและขากลับ 7 ขบวนรวม 14 ขบวนต่อวันรองรับขบวนสินค้าได้ 25 โบกี้ส่วนการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่จะก่อสร้างใกล้กับสะพานเดิมอยู่ห่างออกไปประมาณ 30 เมตรมีทั้งรางรถไฟขนาดมาตรฐานและทางขนาด 1 เมตรปัจจุบันได้ข้อตกลงว่าไทยลาวจะร่วมลงทุนค่าใช้จ่ายร่วมกันในอาณาเขตของแต่ละฝ่ายและให้เร่งรัดการประชุมไตรภาคีเพื่อหารือทางเชื่อมโยงทางรถไฟในเดือนมกราคมนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะจะเตรียมพื้นที่บริเวณสถานี 80 ไร่ เพื่อให้เป็นพื้นที่ตรวจปล่อยสินค้าระหว่างประเทศและการเปลี่ยนถ่ายจากทางถนนสู่ระบบราง ซึ่งก็จะเปิดให้เอกชนเช่าบริหารจัดการพื้นที่ 4 แปลง อีก 1 แปลงเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินการปรับปรุงพื้นที่บริเวณลานยกขนสินค้า จัดเตรียมพื้นที่สำหรับติดตั้งเครื่องโมบายเอ็กซเรย์เพื่อตรวจปล่อยสินค้าและทำพิธีการศุลกากร